เสียงปรบมือให้กับการเติบโตและเคียงข้างกันในปี สองพันสิบเก้า ครับบุรีรัมย์ Together We Grow ครับผม และในลำดับต่อไปนะครับผมบุคคลสำคัญของบุรีรัมย์ครับจะขึ้นมากล่าวขอบคุณทุกความร่วมมือของทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ขอเรียนเชิญคุณเนวิน ชิดชอบประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและประธานสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตขึ้นมากล่าวขอบคุณและพูดคุยกับทุกๆท่านครับ ขอเสียงปรบมือและขอเรียนเชิญครับผม
ครับก็ ปีนี้ขึ้นมานั่งตรงนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยภาคภูมิใจสักเท่าไหร่ เพราะเป็นปีที่ เรา ไม่สามารถ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง แล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับแฟนบอลในทุกเรื่องได้ ผมต้องขออนุญาตอัปเดตนะครับว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ย เราจะเดินไปในทิศทางไหน เพราะว่าท่านทั้งหลายคือ หุ้นส่วนชีวิตของ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด เมื่อสักครู่ถ้าเราดู วี ที อาร์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยสิ่งที่บุรีรัมย์ จะเดินไปเนี่ยเรามีเป้าหมายเราชัดก็คือ Together We Grow เรารู้ดีว่าเรา ทำหลายสิ่งหลายอย่าง ให้กับเมืองบุรีรัมย์ เราทำหลายสิ่งหลายอย่างให้กับ วงการฟุตบอลของประเทศไทย เราทำหลายสิ่งหลายอย่างให้กับ วงการมอเตอร์สปอร์ตของประเทศไทย และเราก็ได้เริ่มสร้างประวัติศาสตร์ ให้กับวงการมาราธอน ของประเทศไทย แล้วก็ น้องใหม่สุดท้ายที่เรา ได้ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ก็คือ วงการ e-sport ของประเทศไทย แต่แน่นอนครับทั้งหมดที่เราได้พยายามทำมาใน สิบ ปีของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เมื่อเราครบ สิบ ปีแล้วเราเดินไปสู่ปีที่ สิบเอ็ด ผมคิดว่ามันถึงเวลา มากกว่าที่เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ เมืองบุรีรัมย์ เพื่อวงการฟุตบอล เพื่อวงการมอเตอร์สปอร์ตเพื่อวงการ e-sport หรือวงการมาราธอน ก็คือ จากปีที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปเราจะต้องเริ่มต้นเดินสู่การที่จะต้อง ตอบแทนโลกใบนี้ เรารู้ดีว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยปัญหาของสิ่งแวดล้อม ปัญหาของมลภาวะ ปัญหาของขยะ เป็นปัญหาที่จะส่งผลกระทบต่ออนาคตของลูกหลานเราในอนาคต เป้าหมายที่เราใช้คำว่า Together We Grow ก็คือเราจะเริ่มสร้างโลกที่ดีขึ้น วันนี้ผมมานั่งอยู่ตรงนี้ นี่คือเสื้อฤดูกาลใหม่ หลายคนได้ดูใน วี ที อาร์ กับเสื้อครบรอบ สิบ ปีของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ซึ่งเป็นเสื้อที่ทำมาจาก การรีไซเคิล ของขวดพลาสติก ซึ่งก็ไม่ใช่ขวดพลาสติกที่ไหนหรอกครับ ก็คือขวดช้างนั่นแหละ นะครับ เสื้อที่ผมใส่เนี่ย ปีนี้อาจจะดูแบบ ไม่มีอะไรเลยในเรื่องของความ เป็นแฟชั่น แต่สิ่งที่ผมบอกทุกคนก็คือว่า สิ่งเดียวที่เรามีในเสื้อตัวนี้นะครับ ของฤดูกาลหน้าก็คือ เสื้อตัวที่ผมใส่เนี่ยมาจากขวดน้ำช้าง สิบสี่ ขวด นั่นหมายความว่าเส้นใยทุกเส้นที่อยู่บนเสื้อของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกตัวในฤดูกาลนี้ คือเสื้อที่ผลิตมาจาก เส้นใยที่ นำมารีไซเคิลของขวดน้ำช้างตัวละ สิบสี่ ขวด เราเริ่มต้นการรักโลกด้วยกัน เราเริ่มต้นด้วยการที่จะใช้รีไซเคิลเข้ามาสู่ วงการฟุตบอล นะครับ แน่นอนในแง่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถามว่า ต้นทุนเราเปลี่ยนแปลงไหม เราเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ เพราะการใช้วัสดุรีไซเคิลมาเนี่ยทำให้ต้นทุนของเราเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า แม้ต้นทุนจะเพิ่มขึ้น ราคาขายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เพิ่มไม่ได้ นะครับ บางครั้งเนี่ยการตอบแทนโลกใบนี้เนี่ย มัน แม้มันจะต้องแลกมาด้วยซึ่งตัวเลขและผลตอบแทนของ สโมสรก็ตามแต่ แต่เราคิดว่าเราทำสิ่งเหล่านี้ แล้วเราจะเริ่มต้นทำสิ่งเหล่านี้ให้กับโลกใบนี้ อย่างน้อยเราก็เชื่อว่าถ้าเราเริ่มต้นทำในปีนี้ เราก็เชื่อและหวังว่าในปีต่อๆไปเนี่ย จะมีสโมสรฟุตบอลในประเทศไทย ทีมอื่นๆคิดที่จะทำแบบเราบ้างนะครับ แล้วก็จะได้เดินไปด้วยกันในการที่จะ รักษาโลกใบนี้ไว้ด้วยกัน นั่นคือเป้าหมายหลักและเป้าหมายใหญ่ในปี สองพันยี่สิบ ที่เรากำลังทำนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเริ่มในปี สองพันยี่สิบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ขวดน้ำช้างมารีไซเคิล เราจะเริ่มต้นจากการใช้โซลาร์เซลล์ในสนามของเราทั้งในส่วนของ ช้างอารีนาและในส่วนของช้างเซอร์กิต เราจะเริ่มในการที่จะใช้ระบบ โซลาร์เซลล์ทั้งหมดมาเพื่อ ช่วยกันในเรื่องของพลังงาน แล้วก็ช่วยกันในเรื่องของรักโลกให้มากขึ้น น้องแนนเริ่มโปรเจกต์ใหม่ด้วยการ จับมือกับทางปตท.ที่จะ สร้างระบบ เก็บขยะรีไซเคิลให้กับโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับในเขตบุรีรัมย์นะครับในการที่จะทำธนาคารขยะ แล้วก็ให้เด็กได้เรียนรู้โดยเอาโปรแกรมจากทางปตท.ไปอันนั้นคือสิ่งที่เราเริ่มต้นจากเมืองเล็กๆคือบุรีรัมย์แล้วเราหวังว่าเราจะเดินไปด้วยกันแล้วขยายแนวความคิดในการที่จะ รู้จักรักษาสภาพสิ่งแวดล้อม แล้วก็ดูแลโลกรักโลกใบนี้ไปด้วยกันเพื่อให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานได้เติบโตไปด้วยกัน นั่นคือภารกิจใหญ่และภารกิจหลักที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเดินไป ส่วนภารกิจที่เราจะทำในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นงานรูทีนปกตินะครับ ผมก็ต้องเรียนทีละเรื่องอย่างนี้ว่า ความผิดพลาดจาก ปีที่แล้วของฟุตบอลที่เรา ไม่สามารถเป็นแชมป์ได้ ไม่เป็นความผิดพลาดของใครหรอกครับเป็นความผิดพลาดของผมคนเดียว นะครับที่ผมต้อง น้อมรับแล้วก็ต้องขอโทษสปอนเซอร์ partner ทุกท่านแฟนบอลทุกท่าน ว่า อาจจะเป็นเพราะผมตัดสินใจผิดเองการเลือกผู้เล่น ต่างชาติมันก็เหมือนกับการซื้อหวยครับ นะครับบางคนเก่งจากที่หนึ่งแต่ว่าพอมาอยู่อีกที่หนึ่งก็เล่นไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้มันแต่นี่ไม่ใช่ความผิดของใครเป็นความผิดของผม สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ก็ต้องพูดตรงๆครับกองหน้าหมดเปลี่ยนหมดสำหรับต่างชาตินะครับกองหน้ามิดฟิลด์เปลี่ยนหมดผู้เล่นต่างชาติที่จะเหลืออยู่สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เหลืออยู่เพียงแค่อันเดรส ตูเญซซึ่งเป็นเซนเตอร์แบ็กคนเดียว นอกนั้นเปลี่ยนหมดเพื่อจะได้ยิงให้สะใจแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพื่อไล่ล่า เอาสิ่งที่เราเคยเป็นสิ่งที่เราเคยอยู่ที่ที่เราเคยอยู่คือตำแหน่งแชมป์เนี่ยกลับมาให้กับแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกๆคน วันนี้ลงตัวจบหมดแล้วครับ หน้าเป้าคนใหม่ นะครับสองคน คนหนึ่งคูเอสตามาจากอาร์เจนตินา นะครับเป็น ดาวซันโว ในลีกเปรูนะครับ ก็ ผมเชื่อว่าดีกว่าที่มีอยู่ในฤดูกาลที่ผ่านมาแน่นอน อีกคนหนึ่ง ก็เรียบร้อยแล้วก็คือ ริคาโด บรูโน่ ซึ่งเล่นอยู่ในซีรีส์เอของบราซิล นะครับเวลานี้ก็ถึงบุรีรัมย์ซ้อมเรียบร้อยแล้ว คนสุดท้ายคือโควต้าเอเชีย ซึ่งผมเปลี่ยนมิดฟิลด์พวกเราหลายคนอาจจะเห็นว่า ผมเอา ฮาจิเมะโฮโซไกให้แบงคอกยูไนเต็ดยืมไป แล้วผมจะเอาใครมาผมก็ได้ผู้เล่นมาจากเกาหลีนะครับ ซื้อตัวมาจากโปฮังสตีลเลอร์นะครับ มาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับ ก็คงจะมาซ้อมในต้นอาทิตย์หน้ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นั่นคือฟุตบอลนะครับ เป้าหมายถามว่าคืออะไรบ้าง เป้าหมายแรกแน่นอนครับ ก็คงต้องกลับไปอยู่ที่ที่เคยอยู่ก็คือตำแหน่งแชมป์ของ Thaipremierleague แล้วสิ่งที่ผมเนี่ยยังตอบแทนช้างไม่ได้เลยก็คือ ตั้งแต่เป็นช้าง เอฟ เอ ครับ ผมยังเอาแชมป์มาไม่ได้ ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดในปีนี้ครับ ผมจะเอาถ้วยช้าง เอฟ เอ ครับ มาอยู่กับทีมของช้างให้ได้ครับนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอก แล้วก็ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งที่อยากเยียวยาแฟนบอลชาวไทยทั่วประเทศนะครับ ปีนี้เป็นปีแห่งความเจ็บปวดของพวกเราแฟนบอลชาวไทย เจ็บปวดตรงที่เราแพ้เวียดนามมาทุกรุ่น ทุกทีมนะครับ ก็จะขอใช้โอกาสนี้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกรานะครับ เชิญพวกเราไปที่ช้างอารีนาขอดอกเบี้ยทบต้นกับโฮจิมินห์ซิตี้สักทีหนึ่งกันในรอบเพลย์ออฟนะครับ อันนี้บุรีรัมย์จะคิดดอกเบี้ยทบต้นให้ครับ นั่นคือสิ่งที่ฟุตบอลจะต้องทำและจะต้องเป็นในฤดูกาลหน้า ในอันดับต่อไปนะครับก็คือในส่วนของฝั่งมอเตอร์สปอร์ต สิ่งที่เราต้องรองรับความเปลี่ยนแปลงของมอเตอร์สปอร์ตในส่วนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตที่สนามช้างก็คือว่า ปีนี้เราต้องแข่ง MotoGP ตั้งแต่เดือนมีนาคม เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกที่เราเริ่มจำหน่ายบัตรให้จองบัตร MotoGP ผมเชื่อว่าจะเป็น MotoGP ที่โหดที่สุดในชีวิตการจัดของผมเหมือนกัน เพราะว่าการจัดในเดือนมีนาคมอุณหภูมิประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบสี่ เนี่ย มันคงโหดร้ายทารุณ แล้วก็เป็นภารกิจผมเหมือนกันที่ผมจะต้องหาวิธีทำยังไงที่ทำให้แฟน MotoGP อยู่ในสนามได้ในอุณหภูมิ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาดังนั้นการแข่งขัน MotoGP ในส่วนของฝั่งช้าง International Circuit ที่จะมีในปีหน้า ผมต้องเรียน partner และสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับว่าปีหน้าเนี่ยตอนนี้เนี่ย weekend ทั้งหมดของสนามช้าง International Circuit ไม่มีตารางวันไหนว่างแม้แต่วันเดียวแล้วนะครับ แล้ว weekday นี่เหลือเพียงบาง weekday เท่านั้นนะครับ เปอร์เซ็นต์การใช้งานของช้าง International Circuit ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ เนี่ยเรามีคิวในการที่จะต้องใช้สนามในอีเวนท์ทุกอีเวนต์อยู่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ วันแล้ว ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากสำหรับการใช้สนาม แล้วก็ปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่เราต้องทดสอบ race สำคัญหนึ่ง race ว่าศักยภาพของช้าง International Circuit จะทำได้ขนาดไหนก็คือว่าปีหน้าจะเป็นปีที่เราจะมีการแข่ง Endurance รถยนต์ ยี่สิบห้า ชั่วโมง เป็นครั้งแรกในประเทศไทย นั่นจะเป็นการแสดงแสนยานุภาพและศักยภาพประสิทธิภาพของสนามแข่ง ทีม marshal ทีมกรรมการจัดการแข่งขัน แล้วก็การจัดการแข่งขัน ซึ่งผมว่าการจัด ยี่สิบห้า ชั่วโมงเนี่ย ทั้งคนแข่ง ทั้งกรรมการ ทั้งเจ้าหน้าที่ ทั้งสนาม ทุกอย่างต้องสมบูรณ์เต็มที่ รวมไปถึงการถ่ายทอด แล้วก็ช่างภาพทั้งหลายแหล่ด้วย ผมก็ยังไม่เคยในชีวิตเหมือนกันนะครับ ว่าจะต้องอยู่ในสนาม ยี่สิบห้า ชั่วโมงเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นโอกาสในการทดสอบประสิทธิภาพของคนไทยสนามไทยในวงการมอเตอร์สปอร์ต ถ้าเราผ่าน ยี่สิบห้า ชั่วโมงปี สองพันยี่สิบ ไปได้ ผมเชื่อว่าจะมีอีเวนต์ใหญ่ๆในโลกมาเกิดขึ้นที่ประเทศไทยได้อีกมากมายมหาศาล นั่นคือฝั่งของมอเตอร์สปอร์ตนะครับ เรื่องต่อไปก็คือภารกิจที่สามก็คือภารกิจของบุรีรัมย์มาราธอน เราทราบแล้วนะครับว่าเมื่อพฤศจิกาที่ผ่านมาเป็นทางการเนี่ยเราได้รับการประกาศรับรองให้เป็นบรอนซ์ของ World Marathon ไปแล้ว ปีนี้การจัดการแข่งขันที่เราจะมีขึ้นในวันที่แปดที่เก้าเนี่ยความแตกต่างจากปีที่แล้วก็คือว่าปีที่แล้วเราเริ่มที่ สนาม แข่งรถแล้วไปจบที่บุรีรัมย์คาสเซิลแต่ปีนี้เราจะเริ่มที่สนามแข่งรถแล้วมาจบที่สนามฟุตบอล แล้วก็ปีนี้เนี่ยสำหรับนักวิ่งมาราธอนทุกคนเนี่ยสิ่งที่เราต้องเตรียมการไว้เนี่ยเราจะแก้ปัญหาทั้งหมดที่มีในฤดูกาลที่ รอบที่ผ่านมาเพื่อเป้าหมายไปเป็น Silver Marathon ให้ได้นะครับจากนี้ไปนับสามปีเราจะเป็น Gold Marathon ให้ได้นั่นคือเป้าหมายที่บุรีรัมย์จะทำโดยปี สองพันยี่สิบ เราต้องเป็น Silver ให้ได้ ถ้า โชคดี แอร์ทำงานในวันที่เก้าอุณหภูมิเหมือนกับบุรีรัมย์ในปัจจุบันนี้นักวิ่งก็จะมีความสุขแต่ว่าเราจะเตรียมอุโมงค์น้ำไว้สำหรับป้องกันกรณีแอร์เสียนะครับแล้วก็อุณหภูมิในการวิ่งมีปัญหาปีนี้เราจะจัดในเรื่องของ อุโมงค์น้ำเราจะจัดในเรื่องของสภาพการวิ่งที่รับแจกอาหารการบริการการดูแลรวมไปจนถึงผมถูกไอโอ๊ตบังคับว่า ไม่มีที่กินข้าวสำหรับนักวิ่งที่วิ่งเสร็จก็ต้องเปิดช้างอารีนาซึ่งในชีวิตไม่เคยยอมให้ใครเอาขวดน้ำหรืออาหารขึ้นไปกินแต่จะเป็นครั้งแรกที่ผมต้องยอมให้นักวิ่งมาราธอนทุกคนเนี่ยเมื่อรับอาหารแล้วขึ้นไปนั่งกินใน stadium ในช้างอารีนาได้นะครับอันนั้นคือคือภารกิจที่เราจะทำเพราะว่าต้องการทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์ที่สุดเพื่อให้บุรีรัมย์มาราธอนเนี่ยได้รับการรับรองให้เป็น Silver มาราธอนให้ได้เพื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราจะไต่เต้าการเป็น Gold มาราธอนให้ได้นั่นคือเป้าหมายของบุรีรัมย์มาราธอนที่เราจะทำนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะครับการเป็นแชมป์ในประเทศไทยคงไม่ใช่เรื่องที่เป็นปัญหาสำหรับบุรีรัมย์อีกต่อไปสำหรับ e-sport นะครับแต่เป้าหมาย ความผิดพลาด ในปีนี้ที่ทำให้เราไม่สามารถเป็นแชมป์โลกของ อาร์ โอ วี ได้จบด้วยการเป็นรองแชมป์เนี่ยเป็นสิ่งที่คาใจผมแล้วก็ทีมงานแล้วก็ลูกชายผมเพราะฉะนั้นเป้าหมายของปีหน้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตจะต้องยึดตำแหน่งแชมป์โลกให้ได้ แต่อย่างน้อยที่สุดปีที่ผ่านมานะครับ e-sport เนี่ยแม้ทีม e-sport ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเป็นแชมป์โลกไม่ได้แต่อย่างน้อยประเภทมือหนึ่งของโลก อาร์ โอ วี เนี่ย แชมเปี้ยนของโลกปี สองพันสิบเก้า นี้คือคนไทยคือนุนุถล่มโลกเด็กของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งถือว่าเป็นแชมป์โลกมือหนึ่งในส่วนของ อาร์ วี ของประเทศไทยซึ่งก็เดินมาทีละ step นะครับปีหน้าก็จะพยายามพัฒนาให้ไปให้ได้ การก้าวกระโดดของ e-sport ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ทั้งหมดนะครับยามาฮ่าเท็กซัสนะครับมันอาจจะกินไก่เก่งเลยแต่ว่ากินไก่มากไปก็เลยยังทำให้ผับจียังไปเป็นแชมป์โลกไม่ได้ก็จะต้องแก้ปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นี่คือสิ่งที่เรียนไป ส่วน รายการสุดท้ายที่น้องแนนพูดถึง วันนี้น้องแนนก็เพิ่งกลับมาจากอเมริกานะครับก็ไปดูงาน คืองานพันบุรีรัมย์จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะครับ เราไม่ สี่สองศูนย์ อีกแล้วนะครับเพราะร้อนลากเลือดนะครับไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายของพันบุรีรัมย์จะไปอยู่ที่ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับแต่ในปีนี้งานพันบุรีรัมย์เนี่ยจะมีการจัดเอ็กซ์โปใหญ่ สำหรับ hemp กับ cannabis นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นงานที่ทุกคนจะได้เห็นว่าโลกมันเปลี่ยนไปในอุตสาหกรรมอาหารยาเครื่องดื่มเครื่องนึ่งห่มที่เกี่ยวข้องกับกัญชงและกัญชา มากมายขนาดไหนโลกเขาทำอะไรไปถึงไหนเพราะมันถึงเวลาหรือยังที่ มันจะต้องมี Amazon ซี บี ดี หรือจะต้องมีช้าง ซี บี ดี หรือมีโค้ก ซี บี ดี ในประเทศไทยแล้วอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนพฤศจิกาเนี้ยนะครับ เราก็อีกงานหนึ่งของบุรีรัมย์นั่นคืองานทั้งหมดของเครือข่ายกลุ่มของบุรีรัมย์ที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะต้องทำให้กับแฟนบอลให้กับ ผู้สนับสนุนทุกท่านให้กับ partner ทุกท่าน ก็เป็นความตั้งใจนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดที่สุดก็คือในเมื่อเรามีเราแล้วนี่นะครับ วันนี้เราเดินไปด้วยกัน ไม่ใช่เดินไปด้วยกันเพื่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเท่านั้น แต่ผมอยากจะเห็นทุกคนช่วยกัน Together we grow นะครับ ช่วยกันรักโลก ช่วยกันสร้างโลก รักษาโลกใบนี้ รักษาสิ่งแวดล้อมของโลกใบนี้ไว้นะครับ ปีนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่ใช้ถุงพลาสติกเลยนะครับ เราก็กำลังจะเริ่มระบบรีไซเคิลและเราจะเริ่มสอนคนและแฟนบุรีรัมย์ทุกคนให้เริ่มเดินเข้าไปสู่วิธีคิดในเรื่องของการรักโลกนะครับ แล้วก็ ขอให้พวกเราทุกคนรักโลกด้วยกัน แล้วก็รักบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตลอดไปนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ก็ถือโอกาสนี้อวยพรปีใหม่ ขอให้มีความสุขสมหวังทุกท่านนะครับทำอะไรก็ให้สมความปรารถนาทุกอย่างสุขภาพพลานามัยก็ขอให้แข็งแรงโบนัสก็ขอให้ได้เยอะๆขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเนวิน ชิดชอบครับประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและประธานสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตแล้วก็ขอเรียนเชิญคุณเนวินครับอยู่ด้านบนเพื่อมอบของขวัญสุดพิเศษให้กับ partner ทุกท่านในค่ำคืนนี้ก่อนเลยนะครับนะครับลำดับแรกเลยนะครับผมสำหรับช้างครับผู้อำนวยการสำนักประสานงานภายนอกบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนโดยเครื่องดื่มตราช้าง ขอขอบคุณและขอเสียงปรบมือให้กับช้างด้วยนะครับนี่ครับเป็นของขวัญสุดพิเศษนะครับขอเรียนเชิญคุณณัฐวุฒิเรืองเวชรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาอาชีพและสิทธิประโยชน์การกีฬาแห่งประเทศไทยครับขอเรียนเชิญคุณชุมพลสุรพิทยานนท์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ธุรกิจหล่อลื่นบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ ครับ เรียนเชิญนะครับคุณธีรพงศ์โอภาสกรกุลครับ ผู้จัดการทั่วไปอาวุโสแผนกกีฬายานยนต์บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดครับขอเรียนเชิญคุณสุภกิจสัพพวัฒน์ผู้จัดการทั่วไปส่วนงานวางแผนผลิตภัณฑ์บริษัท เอ พี Honda จำกัดครับ ขอขอบคุณ เอ พี Honda ด้วยนะครับผมขอเรียนเชิญคุณนัทเนื่องนิยม supervisor อาวุโส แผนการบริหารแบรนด์รถยนต์นั่งฝ่ายการตลาดรถยนต์นั่งบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับ ขอเรียนเชิญคุณศศิวรรณทองดีเลิศผู้จัดการแผนกสร้างสรรค์ประสบการณ์แบรนด์บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดครับ ขอเรียนเชิญคุณอภิมุขจารุดีโรกครับ ท่านเป็นผู้จัดการแผนกด้านสื่อสารการตลาดบริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนครับ ขอเรียนเชิญคุณโอลิเวอร์กิตติพงศ์วีระเตชะนะครับหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านแบรนด์และการสื่อสารบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนครับคุณนริดาอดิเทพวรพันธ์ผู้อำนวยการอาวุโส Corporate Banking ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนครับ ขอเรียนเชิญคุณสุชาติเป็นตัวแทนครับจากสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยครับ ขอเรียนเชิญคุณจิดาภาสุจริตจิตผู้จัดการอาวุโสฝ่ายสื่อสารองค์กรและการตลาดกลุ่มบริษัทอีตันไทยครับ ขอเรียนเชิญคุณรัชดาพุ่มสุวรรณผู้ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนครับ เครื่องดื่มโค้กนะครับดรสราวุธเดชยวัฒนะผู้จัดการสายงานกิจกรรมพิเศษและกีฬาบริษัทไทยน้ำทิพย์คอมเมอร์เชียลจำกัดครับ ขอเรียนเชิญคุณสอนชัยพิชัยยุทธครับผู้จัดการอาวุโสแผนกส่งเสริมการตลาดสาขาบริษัทเงินติดล้อจำกัดครับ ขอขอบคุณเงินติดล้อด้วยขอเรียนเชิญคุณธรินทร์ธนียวันกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Grab Taxi ประเทศไทยจำกัดครับ ขอเรียนเชิญคุณพัชระชูศิลป์ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการบริษัทสปอร์ตฮีโร่จำกัดตัวแทนผู้ดูแลสิทธิประโยชน์ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ครับ บุรีรัมย์ Together We Grow ครับ นะครับ รับไปครับผู้โชคดีครับรับทองคำมูลค่า หกพัน บาท โอ้โห ยินดีด้วยนะครับ ได้รับนาฬิกากามินครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมลำดับต่อ